สวัสดีครับ เอากลับมาพิจารณา ปกสลากเหมือนเช่นทุกๆงวดเนาะวันนี้อาจจะมาช้าหน่อย วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองแล้ว ก็ช้าเป็นปกติแหละ ผมก็มา <laughs> จะไม่ไม่ได้รีบอะไร เนาะ ในรูปประมาณนี้ แต่เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็น่าจะ ไม่เห็นการกุศลวันนี้ไม่เห็นการกุศลนะ ก็น่าจะมีแต่สลากปกติเนาะ ก็เป็นสลาก สัญจร เนาะน่าจะเป็นสัญจรแหละ ในใน อันนี้เขาแจ้งไว้อยู่ในเว็บไซต์เขาอะ เป็นรูปที่ผมถ่ายมาเหมือนปกติ เป็นรูปที่ถ่ายมา มีสองชุดนะ มีสองชุดสี่สามกับสี่สี่ อ่าอันนี้ งวดที่ผ่านมาชัดเจนเนาะ บอกแล้วหนึ่งสองอ่าศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสอง มันจะออกตรงนี้แหละ อ่าบอกแล้วพูดแล้ว นะพูดแล้ว ส่วนตรงนี้ตรงนี้ไม่ออกอ่าตรงนี้ไม่ออกตรงนี้ก็เป็นเหลื่อมๆออกหน่อยนึงก็เห็นสามตรงนี้ชัดแปด สาม แต่มันเราไม่ได้จับคู่ให้หรอกผมไม่ได้จับให้เพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ อ่า ก็ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็อ่าชัดเจนอ่าตรงนี้ก็ชัดเจนแปดสามชัดเจนเนาะ อ่าแปดสามบอกชัดเจนเลยเนาะ อ่าแล้วก็จุดอื่นๆก็เห็นแต่หนึ่งหนึ่งนั่นแหละเห็นแต่หนึ่ง อื่นๆในโซนนี้ก็ไม่ออกก็มาออกแปดสามตรงนี้แหละ อ่า หนึ่งสองสองหนึ่งก็ ออกตรงนั้นชัดเจนอ่าวันนี้ ถ้าจะมาดูตรงนี้อีกอันนี้ผม ผมไม่รู้เหมือนกันนะ สี่สามกับสี่สี่เนี่ยนะแล้วแต่แล้วแต่พวกท่านนะวันนี้ <laughs> แล้วแต่นะ ขออภัยเป็นหวัด นะอากาศเปลี่ยนเป็นหวัด เสียงอาจจะเป่งแมงหน่อยนึง ในรูปเขาบอกว่าประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ ประตูท่าแพเชียงใหม่ พวกเราเห็น ประตูก็คือประตูนี่แหละประตูเชียงใหม่ประตูเมืองเก่าเขา พวกเราเห็นอยู่เนาะแล้วก็มี เขาเรียกอะไร ล่มล่มเนาะล่มบ่อสร้างหรือเปล่ากำลังล่มล่มบ่อสร้างแล้วอันนี้นั่นเนี่ยเป็น เป็นทุงเขาเรียกทุงหรือตุง โคม โคมแขวนตุงอะไรนี่แหละ ผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรเทศกาลยี่เป็งอะไรใช่ไหมอ่า เนาะเกินเกินไว้ก่อนเกินเกินไว้ก่อน นี่รูปจริงประมาณนี้เนาะลมบ่อสร้างเนาะน่าจะเป็นอะไรที่ไหนนะ สันกำแพงเปล่าอำเภอสันกำแพงเปล่า อ่า เชียงใหม่นี่ ผมยังไม่เคยไปนะยังไม่เคยไปเที่ยวเลย อยากไปมาก <laughs> อยากจะอยากไปเที่ยวมากเนาะเห็นใน ตามข่าวตามโซเชียลตามอะไรแหละ อยากไปเที่ยวมากเลยที่เชียงใหม่ยังไม่เคยไปจะหาโอกาส หาโอกาสไปเที่ยวไหว้พระ ที่ ที่เชียงใหม่อยู่ยังจะหาโอกาสเวลาว่างโอกาสดีๆก่อน เอาเข้าเรื่องอ่าเข้าเรื่องหวย เข้าเรื่องหวยเรื่องหวยก็ตามที่เราเห็นนั่นแหละอ่าตามที่เราเห็นก่อนเลยประตูท่าแพอ่าเราเราลองมองทีละอย่างประตูท่าแพก็คือประตูตรงนี้ ประตูท่าแพเขาเขาบอกอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเป็นอะไร มีหนึ่ง หนึ่งในห้าแล้วเปล่าอยู่ทางทิศตะวันออกหรือเปล่า ใช่ไหมที่ดูในข้อมูลอ่ะผมไม่รู้นะผมไม่เคยไปแต่เขาบอกว่า ก็น่าจะเป็นก็ประตูนี่แหละประตูมีชื่อเสียงอยู่ อะไรที่เขา ตามข่าวตามอะไรเนี่ย อ่ะตรงประตูเราเห็นอะไรอ่ะ ตรงประตูก็เห็นเห็นตามนี้แหละ เห็นเป็นตัวเลขไหม ก็เห็นอยู่เนาะสามหก ไม่ใช่สามหกหรอกเก้าสามเก้าสามหกสามอะไรประมาณนี้นะ ใช่เปล่า เออ ถ้าเชียงใหม่ก็สันกำแพงเอาเอาเอาเรื่องเลือกตัวเลขเลยผมจะไม่พูดไอ้นี่ ให้มันไอ้นี่ไปเอาเอาเอาเป็นตัวเลขไปเลยเนาะ เพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกอะไร มันไม่มีการกุศลมันน่าจะไม่เยอะหรอกเพราะเชียงใหม่เราก็นึกถึงสันกำแพงเนาะใช่ไหม ที่ทำร่มเนี่ยสันกำแพงเอาลองดูสันกำแพงสิ เห็นไหม ก็ผมเห็นอยู่ตรงนี้นี่เป็นเก้านะ เก้าตรงนี้สาม เก้าแล้วก็สามไม่รู้เหมือนกันเอาแล้วแต่พวกท่านจะมองแต่ผมเห็นเป็นเก้าสามแหละเก้าสามหกสามอะไรประมาณนี้แหละ อ่าเก้าสามหกสาม คล้ายๆอยู่เพราะว่าเก้ากับหกเนี่ยมันมันมันก็ตัวเดียวกันแหละใช่ไหม เนี่ยสันกำแพงเนี่ยนี่เป็นเก้าไหมล่ะ เอาเอาให้ดูใหญ่ๆ เก้าไหม เนี่ย เนี่ยเก้านี่ โอ้ย ชัดโพด จะไปบอกอะไรชัดขนาดนั้น นี่สามนี่ นี่เก้าสามหกสาม เก้าสามหกสาม ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละสองตัว ถ้าสามตัว อ่าสามตัวไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมพูดเกริ่นไว้ก่อน <laughs> เก้าสามหกสาม อ่าแล้วก็ไล่มาไล่มาดู ประตูท่าแพจบไปแล้วเนาะ อ่าประตูท่าแพดูไปตรงนี้ก่อนหน่อยหนึ่ง อ่าแล้วก็เขาบอกว่าเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ก็ อันนี้ล่มบ่อสร้าง ใช่ไหมอันนี้ ทุง ตุง ถ้าเป็นอีสานเขาเรียกตุงเนาะ ตุงอะไรนะ ตุงไหม ตุงโคมอะไรนะ ถ้า ถ้ายี่เป็ง ยี่ ยี่ก็ต้องมีสองสิ เนาะ อ่า ยี่ก็ต้องมีสอง ยี่เป็ง สองแปด ได้ไหมอ่ะ เอาง่ายๆมันเลยยี่เป็ง ยี่ก็ต้องสองอยู่แล้ว เนี่ยมันมีธงเกี่ยวกับเทศกาลยี่เป็งนะ ที่ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ยี่ก็สอง อันนี้ อันนี้ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหน ผมก็ไม่บอกหรอก ผมก็พูดไปว่ายี่ ยี่เป็งก็ยี่ก็สอง เป็ง เป็ง เป็งจะเป็นแปดได้ไหม น่าจะปอ ปอก็แปดเนาะ เอาไง <laughs> เนาะ เอาง่ายๆแบบนี้แหละ เอาง่ายๆแบบนี้เลย ยี่เป็งก็ สองแปด ได้เปล่า อ่า ไม่รู้ ไม่รู้ อ่า ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ไม่รู้เหมือนกัน เนาะ ก็ อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ อ่า ล่ม ล่มบ่อสร้าง มีอะไรอีกที่เชียงใหม่ เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ แค่นี้พอเนาะ เอ่อ ก็ดูกันแค่ง่ายๆแค่นี้ ดูแค่นี้พอ อ่ะ พวกท่านเห็นอะไรก็พิจารณาดูตั้งๆอย่างเงี้ย หรือจะเป็นหนึ่ง หนึ่งอะไรได้ไหม อ่า ไม่รู้ ไม่รู้ ผม ผม ผมพูดไว้ว่า เก้าสามหกสาม ตรงนี้ แล้วก็ยี่เป็ง ยี่เป็ง เอ่อ สองแปด อ่า ยี่เป็ง สองแปด พอ อ่ะ แค่นี้พอ แค่นี้ก็ นั่นแล้ว น่าจะมีอีกไหม การกุศลไม่มี การกุศลไม่มีก็ จะรอปักหมุด ปักหมุด จะรอไหม ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ แล้วแต่ แล้วแต่พวกท่านนะ อันนี้ผม ผมก็ ทำ ทำเป็นปกติแหละ ทำเป็นปกติ เราก็บอกกันทุกงวดอยู่แล้ว แจกกันทุกงวด ก็รีบดู พวกท่านก็อาจจะรีบดูไปก่อน เพราะบางทีผม ผมมันไม่มีแนวโน้มว่า ว่าจะทำต่อนะ ไม่มีแนวโน้ม เพราะว่าผมก็เป็นช่องเล็กๆ ให้หวยก็ ก็ให้ไปก็ ก็เท่านั้นแหละ มันไม่มีราคาอะไรหรอก แม่นไปก็ แม่นไปก็เท่านั้นแหละ พูดถึงจะพูด ที่เอาเขาเอามาออกไอ้ที่ผมพูด อ่า ก็ มัน มันไม่มีประโยชน์ เก็บไว้เล่นเองดีกว่า เก็บไว้เล่นเองเนาะ เพราะว่า เพราะว่าผมเขาเรียกอะไร มันมาอันนี้มันมันมันไม่ใช่ที่จะเป็นเขาเรียกอะไร มันช่องที่จะเติบโตเป็นที่จะทำเป็นกิจลักษณะ เพราะว่า ผมไม่มีไม่ค่อยมีเวลา ไม่ผมทำงานเนาะ ทำงานแล้วก็ เหนื่อยด้วยเรื่อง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  อ่าพวกท่านก็ดูเป็นความรู้เป็นเคล็ดลับก็ได้มาเยอะแล้วล่ะอ่าได้ไปก็แจกกันทุกงวดบอกกันทุกงวดอยู่แล้ว ส่วนส่วนกลุ่มกลุ่มก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ลบกลุ่ม Facebook ก็ไม่ไม่ได้ลบเพราะว่ามันก็เป็นถึงเป็นกลุ่มปิดแต่ว่ามันก็เป็นกลุ่มฟรีนั่นแหละ อ่าเป็นกลุ่มฟรี ที่ทำก็เพราะว่ามันมีมันมีเพื่อนพวกเราเนาะตั้งแต่นานมาแล้วล่ะก็ได้หวยได้อะไรเขาก็ช่วยค่าน้ำค่ากาแฟก็เลย ก็เลยต้องทำทำให้ ทำให้เขาอ่ะอ่าเพราะเขาเคยช่วย ผมก็เลยต้องต้องทำ หาแนวทางอะไรมามามาช่วยคนที่เคยช่วยแหละ ก็เลยคนที่ไม่เคยช่วยก็ มารับอานิสงส์รับผลผลบุญไปฟรีๆ ทุกๆงวดอ่าไม่เป็นไรก็ถือว่า เราแอบทำบุญอ่าเราแอบทำบุญไปในตัวก็แล้วกัน เนาะ ก็แค่นี้พอแค่นี้พออ่าตัวเลขเอาแค่นี้พอแล้วก็มีน่าจะมีนู่นแหละ หรือไม่ก็อาจจะเอาอะไรมา ให้ดูก่อนอ่าอีกสัก สักรอบนึง ไม่มีการกุศลโอเค อ่าตัวเลขแค่นี้พอง่ายๆสำหรับผมนะอ่าแล้วแต่พวกท่านจะมองจะดูอะไรมันมันมันได้หมดแหละแต่ว่าคลิปหน้าแล้วกันเอามาอีกสักคลิปหนึ่งพอได้ พูดคุยพอได้ดูแก้เหงาเนาะ พอได้ดูแก้เหงา ดูแต่ของช่องอื่น เราอาจจะ ไม่ตึงสักเท่าไหร่เนาะมาดูช่องแท้ <laughs> ดูของจริงที่นี่ดีกว่าเนาะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันช่องเล็กๆมันไม่ได้ อะไรมากมายหรอกโอเค พูดมากแล้วก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีในวันนี้อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ